Mod ผี
เพื่อน ผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อะ
เดี๋ยวกูยังไม่กดเริ่มเกมเลย
ข้างหลังมึงอะ
ฮะ
มีประตูอยู่แถมเป็นชั้นล่าง
อะไร ไหนชั้นล่างวะ
ข้างหลังมึงอะ
อ๋อ
นี่ประตู
ลงไปแม่งเลยต้าจะไปสนอะไร อ้าวมันก็ไม่มีอะไรนี่ อ๋อ สามารถวางพื้นได้นี่ตรงนี้
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ล่ะ ทำไมมันดูรูปภาพไม่ได้ว่ารูปภาพมันแบบไหนแล้วกูติดสถานะ กูติดสถานะผี
ผมเปิดไฟได้
เพื่อนนี่ไปเพื่อนผมขอเอานี่เอง
ผมขอใช้เครื่องตรวจผีเลย ตีมาแม่ง
เพื่อนผมอยู่ตรงนั้นแล้วอ่ะมึงตีอะไรไปแก
เก็บไม่ได้เลย ไม่ก็แค่ไฟ อะไร อะไร
เสียงใครพูดอ่ะ
เสียงใครวะ อะไร ไม่อยู่ไหนอะ
อยู่ชั้นล่าง
เอ้าทำไมนายต้องผลน่ะ เฮ้ย
ผมโดนผี ผมโดนผีปิดหน้า ผีตัวนั้นน่ะผมเปิดประตูตรงเนี้ย
คือผมปิดหน้าเหรอ
ไม่ใช่มาทำอย่างเงี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
ผมไปตรงเนี้ยมันก็ไฟดับมันก็อยู่ตรงเนี้ยไอ้ตอนผมจะเป็นสายยาถือให้เอง
ตั้งขอถ่ายรูปหน่อยดิยังไม่ได้ถ่ายรูปสักครั้งเลย
เอาก็ไป
ดอกยุง อ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้นานเลยสัตว์เอ้ย
ใครเดินผ่านตรงนั้นน่ะ
เสียงใครเดินวะ ตอนนี้เรากำลังเจอผีนะครับผู้ชม ใกล้จังวะ ต้า
ให้กูอยู่ด้วย
เดี๋ยวกูอ่านบทให้สกุสมาสกุสมาสกุสมาขอให้ผีตัวนี้จากไปอย่างสงบสุขเพียง
เพราะบาร์ข้างนอกสว่างแล้ว
ตามมาเราไปเถอะมันไม่ใช่เกม
ผมกดอะไรไม่ได้เลยเอากล้องไปไหม ก็เอาก็ไปถ่ายรูปปะ
แล้วกูหยิบกล้องไม่ได้ เออได้ละ
มีกี้เห็นเงาอ่ะไม่เห็นเงามีคนเดิน
ว้ายไอ้เหี้ย
เห็นเงามีคนเดินผ่านตรงเนี้ย
ว้าย เจอเงาอีกแล้วมันไม่
ห้องนี้ใช่ไหมที่มีคนเดินผ่านอ่ะ
เจอ กูขนลุกมาเลยไอ้มอนนี่เนี่ย
อย่าเข้ามา
มันปิดหน้ากูมันปิดหน้ากู
อะไร อะไร33500อ้าวเริ่มใหม่เพื่อนเดี๋ยวเรามาดู
อะ
ตรงกลางก่อนนะ
มาเราเตรียมของนะ
เราเตรียมของดีๆ
เดี๋ยว มันก็มีของแล้วไม่ใช่เหรอมาเรากดเลิกกันไหม กดเลิก
ไป
นี่คืออะไรเนี่ย บ้านนะกดเลิกเลย
อ๋อเลือกบ้านได้เนี่ย
เออเลือกบ้านนี่
โอเค อุ้ยเมื่อกี้บ้านอะไรวะเมื่อกี้
เฮียบ้าโคตรเล็กอ่ะ
ยี่บ้านสลอนเลย
เมื่อกี้ผมเจอผีปิดหน้า มันจะปิดหน้ากูอ่ะ
ตัวเดิมอ่ะที่กูโดนก่อนผีไม่ทำร้ายกูด้วย มาเพื่อน
We arrived. There are rumors about people who disappeared close to this building.
ผมใช้วิทยุ
Don't stay inside for too long.
กลับไปตัวเครื่อง จับผี
เดี๋ยวมึงนะผมขอใช้ไหนเมื่อไหร่
เอาใครแย่งของกูอะ
กูจะได้เครื่องถ่ายรูปสักทีนึงอยากถ่ายรูปบ้างอ่ะ
ไปถ่ายรูปสิโต๊ะมึงถ่ายรูปไป เฮ้ยทำไมผมได้ของแล้วของหายหมดเลยอะ
เออ
เอา
เอาตามมาเดี๋ยวเรามาจะเก็บของในโลกนี้กัน ถูกกระจาดไอ้นี่ ไอ้ยังอยู่ที่เดิมนี่ได้เดี๋ยวเราออกไปกันไหมเอาเรากดเริ่มเลย
เอาบ้านก่อน
ไม่เปลี่ยนจ้าช่างแม่งกดเริ่มแม่ง
อ๋อเนี่ยอุ้ย
มึงคิดมาแล้ววะน่ะขนาดคือหาล้านเหรอวะ
เออ เนี่ยเบกกี้ครับมาถึงตรงนี้มันก็ออกเองเลย
We arrived. There are rumors about people who disappeared close to this building.
เนี่ยด้า
ผมขอเครื่อง
Don't stay inside for too long.
วิทยุสื่อสาร
เครื่องถ่ายรูป แล้วก็เอาเทียนเครื่องตรวจผิดอ่ะ หรือเอาเครื่องตรวจเอ้ยอะไรว่าไม้เอาไว้เอาแม่งเลย ถ่ายรูปหาที่
มีใครอยู่หรือเปล่าครับ
โอ้ยนี่โป้งกูไอ้เหี้ย
เอาไอ้เชี่ยเครื่องหายไปไหนวะ
ถ้าไม่ต้องไอ้เหี้ยทางหาโคตรใหญ่ เหี้ย โคตรใหญ่ เว้ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ฮะ
ใครพูดอ่ะ
น่ากลัว
มีใครหรือเปล่าไหมคะ
ไอ้เหี้ยทางแม่งโคตรยาวเลยครับ มาขึ้นไป
เฮ้ยตอนเมื่อกี้ตอนคนเดินมาตรงนี้มีคนมีเงาอะไรบางอย่างเข้าไปนี้ถ่ายรูปหน่อยสิ
ฮะ
ถ่ายรูปหน่อย
แล้วมันจะได้รูปไปยัง
ไม่ได้
ไอ้เหี้ยถ่ายเพื่ออะไร
หายได้
มาแล้วขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยไฟเป็นไรอ่ะ สีเขียวโอเคปลอดภัย
เขารู้ว่าเขารู้ข้างบนอะไรไอ้เหี้ย ใครพูดวะ
กูใช้เครื่องวิทยุกูขนลุกเลย
ใครพูดวะ
ใครตี
สั่นกระดิ่ง ป้าเราอยู่ในห้องครัวเราไปสำรวจข้างบนกันไหม
มีใครมีวิญญาณอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ
เราไปขึ้นข้างบนเถอะเราไปขึ้น
มืดมาก
กูตีได้แค่นี้เหรอวะ
เอ้ยกูหามึงไม่เจอแม่งโคตรมืดเลยว่ะ
ไม่มีของเลย อ่ะ
พี่กี้มีคนพูด
สองขีด สองขีด
ของใครสองขีด
ของกูแหละผมเดินมาตรงนี้ก็สองขีดเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงตัวเหี้ย เสียงตัวอะไรวะ เสียงตัวอะไร
มีใครอยู่หรือเปล่าครับ ไปดูเพื่อนผมไว้ตรงนี้ก่อน เฮ้ยเพื่อนเกะกะ ตกใจสัตว์ นี่เราก็ มีใครอยู่ที่นี่หรือเปล่า
เครื่องตรวจสัญญาณ
เอ้ยตอดเอากล้องมาให้กูหน่อยผมขอถ่ายรูปมั่ง
โอเคโอเค ผมยืนตรงเนี้ย ไอ้ตาไป ใครมาสื่อสารอะไรที่เหี้ย ผมไปข้างล่างต่อแป๊บนึงนะ
เพราะตรงนี้มีห้องไอ้ที่ทางโคตรยาวเลยว่ะ
ตรวจสัญญาณไม่รู้ว่าตรงนั้นอะไรเดี๋ยวกูจะตรวจด้วย อย่าขึ้นเยอะเลย
เฮ้ยมีคนบอกเนี่ย เนี่ย
ไอ้ก้า มาห้องนี้หน่อยมาห้องนี้หน่อย กลัวอยู่คนเดียว เพราะกูอยู่ข้างล่าง ไอ้เหี้ยต้ามึงเป็นอะไร
ไอ้ตา ไปบอกไอ้เฮียตาเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวกู ถ้ามึงอยู่ข้างบนดิ ไอ้ตาเป็นไร
เพื่อนเรามาห้องนี้แล้วเนี่ยเราอยู่ห้องนี้
เมื่อกี้ผมเจอผีกระดูก
ใช่ไง
ก็เลยสลบไปเลย
ที่ห้องนี้คู่ใหญ่อะ ห้องไหน
เฮ้ย เฮ้ย แกมาทำอะไรที่นี่
มันกูเดินช้าเนี่ย
อันนี้ตรงนี้มีประตู เนี่ย 0321
มึงอยู่ไหน ผมเจอตัวเหี้ยแล้วแม่งนอนอยู่ตรงโซฟา อ้า
เอ้ยไม่เป็นไร มีตุ๊กตา อ้าเพื่อนกูอยู่ไหน
นี่แม่อยู่นี่ผมเห็นอยู่ผมล่องหน
โอเค มีใครอยู่ที่นี่มีใครสิงร่างเพื่อนกูไม่อีสัตว์
ผมเจอตัวเหี้ย แล้วตรงนี้มีตัวอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
กดปุ่มก่อนให้มันสว่างนี่สว่างแล้ว
ตรงนี้มีตัวอยู่
ไหน ไหนอะ ผมออกไปข้างนอกก่อน
อะไรวะ เอาที่เดิม แมวไปไหนอะ
นี่ไงที่เราเลือกพอดีเลยอะคฤหาสน์ร้าง ผมอยู่ที่รถ
เราไปด้วย
สมองคุณ 10% อะไร
เดี๋ยว
อะไรอ่ะ ผมไม่ได้กดปุ่มเลย
ผมกดเอง
เดี๋ยวเรามาเลือกคฤหาสน์อีกไหมเดี๋ยวเรามาเลือกบ้าน
เลือกอีก เลือกว่าอีก
กดเริ่มก่อน
นั่นแหละเลือกว่า โอ้โห
อะไรบ้านอะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าบ้านหลังไหนก็ได้นะ
เอาว่าไหนดี
บ้านหลังนี้ไหม
ต่อไปผมกดมากต่อไปผมเลิกบ้านมาก
มีบ้านน้อย
เนี่ย
มีบ้านน้อยไง
โอ้ย เฮียสมอง 100%
We're there. Be careful. I got several reports of sudden fear and suspicious events at this location. Look if you can find a ghost.
นี่ไงเจอแล้ว ยังมืดอยู่เลยนะ นี่คือบ้านเราหรือเปล่า ที่นี่มีอะไรหรือเปล่าครับ
อีดูว่าดิสัส อะไรเปิดอ่ะนี่อะไรอ่ะ เปิดไฟได้ด้วยโอ้โหโคตรเท่ ห้องอะไรวะ ห้องโอ้มีปุ่มเปิดไฟนั่นไงผมว่าแล้ว
เพื่อนอยู่ไหน เปิดไฟก่อนให้ดูสว่าง อุ้ยเฮียเขาน่ากลัว พ่อผมหล่อจริงๆเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่มีห้องใต้ดิน
ไหน
ไอ้เหี้ยห้องใต้ดินโคตรหลอนเลย
เพื่อนเนี่ยมันมีประตูเยอะ
น่ะ
ที่นั่น ที่นี่มีอะไรหรือเปล่าครับ
เอาอีกแล้ว
เพื่อนอยู่ไหน
ห้องครัวมั้ง ไอเนี่ยใต้หันมาดิข้างหลังมึงอะข้างหลังมึงอะ เนี่ยตามผมมาผมเจอห้องใต้ดินตรงเนี้ย
เพื่อน มึงลงมาข้างล่างได้กับกูซิ
เจอเด็กร้องไห้ เปิดไฟแป๊บ
ถ้าเกิดเปิดไฟก็ดูสว่าง
ผมเจอเสียงเด็กร้องไห้แล้วผู้หญิงวะเนี่ย
เสียงเด็ก
ผมเจอเด็กผู้หญิงร้องไห้ซัด มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่จะปิดไฟทำไมมันน่ากลัว ผมจะหาต้นตอของเสียง ผมจะถือนี้ไว้ตลอดเวลา เพื่อขึ้นไปข้างบนไหม
ใช่ขึ้นไปข้างบน ฟังอีกแล้ว เสียงเหี้ย
เสียงการกระดูก
มาข้างล่าง
อุ้ยไอ้เหี้ย3 ขีด 4 ขีด
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
โอเค1 ขีดเหมือนเดิม ตรงเนี้ยแรงมีกี่4 ขีดเลย เกือบ5 ขีดอะ
แล้วมาเราออกไปตรงนี้
เสียงมาดูหูหน่อยนะคุณผู้ชมเสียงมาแจ้งเตือน เพื่อนที่ไหนวะ
ห้องครัว
ผมอยู่ห้องนี้เพื่อน เปิดไฟสว่างขึ้นแล้ว
บ้านหลังนี้มึงหลอนจังไว้สุด
เมื่อกี้กูเจอ4 ขีดเลยนะ
บ้านหลังอื่นนะ
อุ้ย เพื่อนดูสิ
มึงอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ห้องนี้เลย ห้องทางหน้าต่าง เอาไปข้างนอกก่อนไหม
อุ้ยตกใจหมด
ตรงนี้ ประตูบ้านหลังอื่นล่ะ ต้องเข้าไปในบ้านต่อไหม
เฮ้ยใครถ่ายรูปตามไว้สัตว์
ฮะ
เปล่า มา
กูหลอน
เอ้ยประตูตรงนี้ เปิดไฟแป๊บ
ก็ไม่มีอะไรมากนี่ กูอยากมันขึ้น5 ขีดเหรอเมื่อกี้มันขึ้น4 ขีดนะ ไอ้ตรงเลยนะ
ไม่ไหนวะเนี่ย ว้ายเหี้ยตกใจไอ้สัส
ไอ้ตรงห้องรถอะเดือดละ4 ขีดไอ้ห้า
เอาไปไหนกันเนี่ย
ห้องนี้
มันทำให้ผมไม่กลัวได้
โอเค เอ้ย ตรงนี้มีประตูนี่ เอ๊ะ ประตูหลอก น่าจะว่าประตูนี้กำผ้าอะไร แถบแด เพื่อนกูหายไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ กูหายตรงนี้อ่ะ
ผิด ถ่ายรูปมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยจะให้กูถ่ายรูปเพื่อ
ไม่เกี่ยวอะไรวะแม่ ไอ้ตรงรถตรงเนี้ยเดือดตรงรถตรงเนี้ย
เราขับรถไหม
ให้เพื่อนมันลอง
เขาให้ทำอะไร
ลองถามตรงนี้ดูสิ
เอ้ยได้แล้ววะ ห้องอาวุธเนี่ย ผมใช้นี้ช่วยแม่งเลยผมใช้อันนี้วางช่วย
อะไรวะแม่แว็บหมอชื่อไหนนี่หว่า
ปิดกับเหี้ยอะไร เฮ้ย ไอ้เหี้ยมึงขังกู ฉันเลวกูไม่ได้ขึ้นรถกลับบ้าน โอ๊ยไอ้เหี้ย โอ๊ยโอเคเดี๋ยวก็มาด้วยกันนะเอามาเนี่ยกดเริ่มผมจะกดเอตั้งเนี่ย
เฮ้ ถ้าเกิดว่าโอเคผมถ้าเกิดว่าโอเคถ้าเกิดว่าเอาบ้านหลังไหนก็ได้ บ้านไหนที่มันถูกใจอ่ะ
แบบนี้ไม่เคยเข้าเลย
<laughs> เมื่อกี้ต้อง4 ขีดโคตรโหดมึงแค่3 ขีดกูต้อง4เอ๊ะมึงแค่2 ขีดกูต้อง3 ขีดแล้วก็4ตอนผมจะขอไอ้นี่
เจน่ามัน
ผมจะขอเครื่องเดิม เทียน
Here we are. There are some stories about paranormal activity inside this building. Check if some of them are actually true.
โอ้ยเฮ้ยบ้าโคตรหลอนเลย
But be careful.
ฝั่งนี้ไม่เคยเข้าเลย
ผมถือนี้ไปด้วย
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
เจอไฟละ
ไม่บ้ามันนะกูก็ไม่อยากเปิดหน้าเพราะว่าแบบอันนี้มันชอบมาขวาง
เฮ้ยมีชั้น2 ด้วย
เชื่อบ้านแม่งหลอนจังไว้
ไอ้เหี้ยดูชั้น2ดิ มันจะเปิดมันจะปิดไฟคำมะเขือคำผีมึงเหรอ
เจอนี่แล้วเจอเพื่อนรัก เอาเพื่อนรักมา เพื่อนรักตอนนั้นเก็บไม่ได้
ไม่มีไม่มี
มีเบียร์ด้วยใครมากินเบียร์ไม่สุด
เออผีกินเบียร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหน มึงถือเครื่องหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ ฮะ
เครื่องผมอะ อีกเครื่องนั้นอะ
มาเร็วๆตรงนี้เถอะ มันจะได้คอนเทนต์ เปิดไฟแป๊บ
ไปเพื่อน
เจอผี กูเจอผีอยู่ข้างนอก
เห็นจะมีเลย อ้าวเชี่ย
ไม่
ไม่เห็นอะ เอาเครื่องนี้มาตอน
เปิดไฟแป๊บ
เครื่องจับสัญญาณผีอะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ อันนั้น
เฮ้ย
เอามามันมาไว้ไหนอะ
อะไร
ไอ้เครื่องจับสัญญาณผีอะ
กูไม่มี
แล้วมันหายไปไหน ใครหยิบ
เฮ้ย เฮ้ย เจอคนแปลกหน้าไอ้เหี้ยเตะล่อแม่งเลยสัส
หุยไอ้เหี้ยไปกี้หัวใครวะไอ้สัส
เฮ้ยเจอกระดูก
ไหนเพื่อนผมมองไม่เห็นมันมืด
ยา
อ้าวเพื่อนกูหายไปไหนวะ
แล้วมึงหายไปไหนอะ
ผมอยู่ข้างในบ้าน
ตรงนี้เปิดไฟได้
เพื่อนกูอยู่ข้างในบ้านแล้วมึงอยู่ไหน
อยู่ข้างนอก
ไหนอะ
มันก็เดินตามมาดิ
ไอ้เหี้ยผี อีสัตว์ เฮ้ยนั่นไงผีดิว่ะ
ว้ายเหี้ย ตีได้ด้วยเหี้ย
แม่เพื่อนมันอยู่ไหนอะ
ตีแม่งให้ตายไปเลยไอ้สัส
มันเจอละ โอ้ย
กำลังทะเลาะกับผีอยู่
มันเป็นอะไร เพื่อนมีตุ๊กตานอนตรงเนี้ย
เฮ้ย
เอ้ยเดินตามคนแปลกหน้าแล้วไปไหน ฮะ มึงหนีทำห่าอะไร
เจอเงาวิ่งผ่าน
ใช่ที่หนีไหม ฮะ ออกมาดิ จะไปไหน
ผมเจอกระดูก
ไปไหนแล้ววะ
อ้าไอ้เหี้ยแม่งเข้ามา อย่าเพิ่งอย่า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 
ยังไงนะก็เริ่มได้
โอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับ
โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ